สวัสดีอาจารย์และ FC ผู้ที่ชื่นชอบนกเขาทุกท่านครับ วันนี้นะครับเปิดแบ่ง 2 ตัวครับ ตัวแรกนี่เป็นสายวิ่งครับ ดินมาเลยครับ เอาลูก เอา ตัวนี้เป็นนก 5 เดือนเศษๆนะครับ ผัดขนนะครับเพิ่งเต็มนะครับตัวนี้ นะครับตัวนี้เปิดราคาไว้อยู่ที่ 3,000 ไม่รวมส่งนะครับ ดูครับดุๆเชื่องๆครับตัวนี้ครับ นี่ครับสายดินมาเลยครับ ดูลักษณะนกกันชัดๆครับ วัย 5 เดือนเศษครับ สงสัยกลัวกล้องครับ นะครับ เดี๋ยวมาชมอีกตัวหนึ่งครับ ป่าร้อยสายกระโจมสายพะเนียดครับ ไปเล่นได้เลยครับตัวนี้ครับ มีเฉลยแล้ว 11 ตัวนะครับ ตัวนี้คุณตาฝากขายครับตัวนี้ นะครับเชื่องๆครับตัวนี้เป็นลูกป้อนป่าร้อยครับ ดูกรงคุณตาเขาทำครับ คุณตาเขาฝากมาครับตัวนี้ ตัวนี้ดุมากครับนกตัวนี้ นะครับเดี๋ยวลงมาให้ดูกันชัดๆครับ เอาเอา เอานี่ครับ นี่ครับตัวนี้ดุมากนะครับสายกระโจมสายพะเนียดครับเล่นแน่นอนครับตัวนี้ นะครับ เป็นลูกป้อนป่าลอยครับเอาลูกเอาเอา นี่ครับลายสวยๆครับตัวนี้ครับ ตัวนี้เปิดไว้อยู่ที่ 2,500 ไม่รวมส่งนะครับ สายป่านะครับ สายเมืองครับ ตัวนี้สายไฟเล่นแน่นอนครับตัวนี้ ดูชัดๆครับลายครับ นี่ครับเป็นลูกป้อนป่าร้อยนะครับคุณตาเขาฝากมานะครับยังอยู่ครับตัวนี้ เป็นนกปากเบามากครับ ขึ้นต้นไม้นี่ เล่นเลยครับตัวนี้ นี่ครับเป็นนกหน้าตา เป็นเสียงกลางนะครับ เสียงกลางครับตัวนี้ ดุครับนกตัวนี้ เสียงกลาง นกอายุ2 ปีเศษครับคุณตาบอกครับ นี่ครับ เชื่องเชื่องเลยครับ เอาเอา นี่ครับ จิกเลยครับเอามือเข้าไปนี่จิกมือครับเนี่ยครับ นี่ครับ จิกมือเลยนะครับ สายเมืองครับสำหรับ ต่อบนสายไฟครับ เหมาะมากๆครับตัวนี้ครับปากเบาครับนกเชื่องเชื่องครับ ขึ้นแล้วเล่นเลยครับไม่เสียเวลาแน่นอนครับ สนใจทักเข้ามาครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ข้างล่างคลิปครับสวัสดีครับ